สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูการขึ้นโครงพญานาคนะครับ ซึ่งก็ วันนี้ก็ทำไปเสร็จไปอันหนึ่งนะครับ เป็นรูปพญานาคขดนะครับ ก็ทำขดเป็น วงกลมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ1วันนะ ก็จะเสร็จอยู่ ก็จะได้อยู่ประมาณ1ตัวนะครับ นี่คือส่วนหัว ซึ่งก็หลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิป ก็เป็นทรงนี้นะครับ เป็นพญานาคทรง ขดเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ ยก หัวขึ้นข้างบนนะครับ ซึ่งก็มีอีกหลายตัวนะครับ ซึ่งก็ทำเสร็จไว้เรียบร้อย นี่ก็เป็นโครงทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างพญานาค ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่า แดดจัด ก็หลายตัวนะครับ นี่ก็1ตัวนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็มีอีกด้านนี้ครับ6ตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ กำลังมัดอยู่ นะครับ ช่างก็กำลัง มัดตะข่ายนะครับ เตรียมจะ ป้ายปูนนะครับ ซึ่งการมัดตะข่ายก็ ตัดตะข่ายเป็น ม้วนวงกลมนะครับ นี่ครับแล้วก็ มัดแปะไปนะครับ แปะไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย ก็แปะแล้วก็มัดไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ส่วนเป็นส่วน นี้ก็เป็นส่วน หงอนพญานาคนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลามัดประมาณ1วันนะครับ ตัวเล็กๆนี่ก็ไม่ใช่หมูหมูนะฮะกว่าจะเก็บรายละเอียดได้ ซึ่งตะข่ายที่เรามัดนี่ก็เป็นตะข่ายพลาสติกนะครับ เป็นตะข่ายพลาสติก เมื่อก่อนใช้ตะข่ายเป็นตะข่ายลวดนะครับ ซึ่งตะข่ายลวดนี่ก็แทงมือ มันไม่นิ่มนะครับ ซึ่งเวลามัดไปก็มือทำ มือเรานี่ เลือดออกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตะข่ายพลาสติกจะได้พันง่ายๆนะครับ ซึ่งก็ เหลืออีกหลายตัวนะครับ เพราะว่า พญานาคที่ปั้นอยู่นี้ก็ จะใช้หลายตัวนะ คิดว่าคงจะเป็นร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไปประมาณสัก10 ตัวนะครับ อยู่ฝั่งโน้นก็มีนะ ที่มัดไว้แล้วอยู่ทางโน้นนะครับ ฝั่งโน้นก็3 ตัวนะครับ ซึ่งก็รอการปั้นอยู่ ก็ไม่ได้เอารายละเอียดในการขึ้นโครงหรือว่าการเชื่อมเหล็กหรือว่าการดัดเหล็กให้เป็นรูปขึ้นรูปนี่ก็ ไม่ได้ เอาลงนะครับ เพราะว่า ไม่มีขากล้องตั้งนะแล้วก็เวลา อธิบายนี่ก็น้อยนะครับ ก็เอาภาพให้ดูก่อน ซึ่งก็ตอนขั้นตอนการปั้นก็จะ มาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็โอ้ไม่รู้ว่าเสียงอะไรเป็นเสียงอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาให้ชมกันเพียงแค่นี้นะครับ